แคปซูลนิ่มหรือซอฟต์เจล เป็นรูปแบบยาแบบหนึ่งที่ประกอบไปด้วยเจลาติน โดยเจลาตินนะคะจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่มาจากพืชกับแบบที่มาจากสัตว์ โดยแบบที่มาจากพืชจะมาจากพืชประเภทมันสำปะหลังข้าวโพด หรือพวกสาหร่าย ส่วนมาจากสัตว์ก็จะมาจากพวกกระดูกวัว หนังหมู หรือพวกเกล็ดปลา โดยซอฟต์เจลหรือแคปซูลนิ่มเนี่ยจะเหมาะสมกับในรูปแบบของของเหลว โดยของเหลวของเราจะเป็นประเภทพวกเออน้ำมัน oil fish oil น้ำมันงาม้อน น้ำมันรำข้าว แล้วก็พวก ซี บี ดี ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เหมาะที่จะบรรจุอยู่ในรูปแบบของซอฟต์เจล ข้อดีอะค่ะก็คือมันง่ายต่อการรับประทานเนื่องจากมีลักษณะของเปลือกอะที่นิ่ม โดยทำให้คุณภาพของยาดี เพราะว่าตัวที่บรรจุข้างในอะค่ะ เป็นลักษณะของเหลวทำให้ร่างกายมันดูดซึมไปใช้งานได้ง่าย ซอฟต์เจลอะค่ะจะมีขั้นตอนในการทำอะสี่ขั้นตอนก็คือ หนึ่ง ขั้นตอนการหลอมเจลาติน โดยเราจะนำเจลาตินใส่หม้อหลอม หลอมจนกลายเป็นของเหลว สอง เราจะมีการเตรียมวัตถุดิบที่เป็นประเภทน้ำมันในการฉีดอะค่ะ ไว้อีกหม้อหนึ่งพอทั้งหม้อหลอมเจลาติน แล้วก็วัตถุดิบหรือหม้อน้ำมันอะเสร็จแล้ว เราจะนำหม้อนั้นมาประกอบเข้ากับเครื่องฉีด พอจะเข้าเครื่องฉีด มันจะรีดแผ่นเจลาติน เป็นแผ่นๆก่อน โดยทำการเช็คความหนาของเจลาตินได้หรือเปล่า พอเมื่อได้แล้วเสร็จแล้ว เราก็จะดำเนินการในการปล่อยน้ำมัน โดยน้ำมันกับเจลาตินนะคะ มันจะมาอยู่ตรงโม่ที่มีรูปร่างลักษณะเป็นวงรี หรือจะเป็นรูปร่างแบบรูปปลาหรือรูปอื่นๆ ตามที่เราประกอบไว้ พอจากนั้นซอฟต์เจลตัวนี้ก็จะเดินตามสายพานไปเรื่อยๆ ไปจนถึงอุโมงค์ที่เรียกว่าอุโมงค์ลมร้อน โดยอุโมงค์ลมร้อนตัวนี้จะเป็นตัวคอยซับน้ำมันออก แล้วก็คอยเป่าพวกฝุ่นต่างๆ พออุโมงค์ลมร้อนวิ่งไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงตัวที่เป็นตัวพักเจลาตินนะคะ ก็เสร็จขั้นตอนการทำซอฟต์เจลแล้ว พอ จากนั้นพนักงานนะคะเขาก็จะนำตัวซอฟต์เจลตัวนี้ไปผึ่งแดดเพื่อให้ซอฟต์เจลมีความเซ็ตตัวคงตัว ประมาณนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับพี่แหม่มในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ